สวัสดีครับพบกับผมนะครับกฤษพลเดชวิสัยครับ การที่อัยการสูงสุด มีคำสั่ง ฟ้อง คุณทักษิณชินวัตร ทุกกรณี ในเรื่องเกี่ยวกับมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะครับ โดยที่คุณทักษิณนั้น ไปให้สัมภาษณ์สื่อที่เกาหลีใต้ แล้วก็หมิ่นเหม่กับสถาบันครับ มันเป็นการคาดเดาไม่ถูกเลย สำหรับพวกอินฟูทั้งหลายสำหรับพวกนักวิชาการนักวิชาเกิน นักการเมืองทั้งหลาย มันไม่มีอะไรรู้แน่เลยนะครับว่า อัยการสูงสุดจะ สั่งฟ้องคุณทักษิณครับ เพราะว่ามีคนวิพากษ์วิจารณ์ว่าในยุคนี้เป็นยุคของทักษิณ fever อะไรก็ถูกไปหมด ไม่มีใครทำอะไรได้มีดิวลับ ดิวนู้นดิวนี้ดิวนั้น ผมก็ไม่เข้าใจว่าดิวลับหอกอะไรทำไมเจอกรณีเจออัยการสูงสุดสั่งฟ้อง แล้วดิวลับคนที่มีอำนาจ ใหญ่ๆที่สุดที่สามารถสั่งการได้ สามารถสั่งอัยการสูงสุดได้ สามารถสั่งศาลรัฐธรรมนูญได้ สามารถสั่งกกต.ปปช.ได้มันจริงหรือครับ มันเป็นจริงอย่างนั้นเหรอครับ บ้านเมืองเป็นสวนสนุกของพวกมึงกันเหรอครับ ที่มึงจะมากำหนดกติกงกติกาบ้าบอคอแตกอย่างนี้ได้ เหรอครับ คนเราทุกคนแม่งต้องมีศักดิ์ศรี ผมเป็นยูทูบเบอร์กระจอกกระจอกผมยังมีศักดิ์ศรีเลย และคนที่เป็นกรรมการปปช.กกต.อัยการสูงสุดผู้ตรวจการแผ่นดิน ศาลรัฐธรรมนูญมันให้คนอื่นเขามาสั่งการได้หรือวะ แล้วชีวิตมึง จะไปคุยโม้กับลูกหลานยังไงวะ จริงๆมันก็ต้องตัดสินด้วยกฎกติกาด้วยเหตุด้วยผลสิครับ แล้วกรณีของ คุณเศรษฐา ว่ายังไง เดี๋ยวศาลรัฐธรรมนูญจะตัดสินละ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับคนที่มาจากการเลือกตั้ง คนที่มาจากระบอบประชาธิปไตย ต้องให้คนไม่กี่คนที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งมาจากการแต่งตั้ง เป็นคนกำหนดกติกาสวสี่สิบคนก็ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง ก็มากำหนดกติกายื่นไปศาลรัฐธรรมนูญ ศาลรัฐธรรมนูญไม่กี่คนก็ต้องมากำหนดชี้เป็นชี้ตาย ของคุณเศรษฐาทวีสิน ทั้งๆ ทที่คุณเศรษฐาตั้งคุณพิชิต เป็นรัฐมนตรีมันก็เป็นสิทธิ์ของท่านหรือเปล่าวะ ถ้าเกิดคุณพิชิตนั้น ไม่เหมาะสมที่จะเป็นรัฐมนตรี ก็สั่งการให้คุณพิชิตหยุดปฏิบัติหน้าที่หรือตอนนี้เขาก็ลาออกไปแล้ว แล้วคุณเศรษฐาจะมีความผิดส้นตีนส้นมืออะไรวะ อ้าวผมถามหน่อย แล้วศาลรัฐธรรมนูญจะมีสิทธิ์อะไรมาตัดสินวะ นี่มันเป็นประชาธิปไตยนะเว้ยคนเป็นสสมันต้องใหญ่ที่สุดในประเทศหรือเปล่าวะ แล้วก็สสทั้งหมดที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้มึงทำไมไม่แก้รัฐธรรมนูญวะ มึงกำหนดกติกาใหม่สิวะ ศาลรัฐธรรมนูญก็ยุบแม่งก็ได้กกตยุบแม่งก็ได้ปปชยุบแม่งก็ได้ ยุบแม่งได้หมดเลยเราเป็นสสไว้เราใหญ่ที่สุดวะถ้าไม่ยุบเราก็ต้องกำหนดใหม่ ว่าคนมีอำนาจจริงๆมันต้องมาจากการเลือกตั้งเว้ย มันไม่ได้มาจาก การแต่งตั้ง เอาจริงๆ ใช่ไหม แต่ก็ย้อนกลับกัน คนที่มาจากการแต่งตั้งถ้ามีคุณธรรม ก็ต้องตัดสินไปตามเนื้อผ้าไม่ได้ตัดสินตามใบสั่งของใคร ถ้าเห็นว่าคุณเศรษฐาไม่น่าผิด ในการแต่งตั้งคุณพิชิต เป็นรัฐมนตรี ก็บอกไม่ผิดก็แค่นั้นก็จบไป ไม่เห็นมีอะไรต้องรับซับซ้อนซ่อนเงื่อนเลยใช้หลักรัฐศาสตร์นี่ก็ได้ นะ กกตก็เหมือนกัน ก็จะให้กกตมีสวคนหนึ่งสวอะไรสมชายแสวงการขู่ว่าถ้าเกิดไม่จัดการการเลือกตั้งสว กกตต้องติดคุก มึงก็ไปขู่เขา เอาแล้วทำไมตอนเลือกตั้งที่ผ่านมา กกตไม่เห็นจับ คนที่ซื้อเสียงแล้วก็ จัดการได้เลยทำไมเขาไม่ติดคุกวะ เออ แล้วผมถามหน่อยสวชุดที่ปัจจุบันเนี่ยโอเคจะเลอะเทอะยังไงจะเลือกกันไปเลือกกันมายังไง มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยอ่ะ มันต้องดีกว่าสวชุดที่แล้วแน่นอน ทำไมสวชุดที่แล้วรักชาติรักแผ่นดินเหรอวะ อยู่ๆมึงก็ไม่เลือกพิธา ไม่มีเหตุผลอะไรเลย อ่ะอยู่ๆมึงก็มาเลือกเศรษฐา ก็ไม่ได้มีเหตุผลอะไรเลย แล้วมึงจะไปดีกว่าสวชุดใหม่ได้ยังไงวะอย่างน้อยมีคนแบบบ้านๆคนธรรมดาแบบพวกผมอ่ะ หลุดไปได้สิบคนยี่สิบคน ก็โอเคแล้วแล้วทำไมคนบ้านๆคนธรรมดาอย่างพวกผมเนี่ย เป็นคนที่ไม่รักชาติรักแผ่นดินเหรอวะ เป็นคนที่ไม่มีความรู้เหรอวะ ฮะแล้วพวกมึงมีความรู้กันเหรอวะ ความรู้ไม่ต้องมีมากหรอกขอให้มีคุณธรรมก็พอแล้ว พิจารณาตามเนื้อผ้า ก็กลัวไอ้สวชุดปัจจุบันเนี่ยแม่งจะเลือก พวกองค์กรอิสระเป็นพวกของมันอ้าว แล้วสวชุดมึงก็เรียกองค์กรอิสระเป็นพวกของมึงก็เหมือนกันหรือเปล่าวะ ไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันเลย แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะถ้าเกิดว่านายกเศรษฐาต้องมีอันเป็นไปนะ ก็ต้องมีการโหวตเรื่องนายกกันใหม่คนที่สมควร ที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีคือคุณพิธา จากพรรคก้าวไกล ไม่ใช่คุณอนุทิน ไม่ใช่บิ๊กป้อม ทำไมอ่ะ ก็เขาเป็นคนที่ได้รับเสียงอันดับหนึ่งของประเทศไง ก็ให้เขาเป็นนายกไปสิให้เขาจัดตั้งรัฐบาลไปสิ เขาอาจจะดีก็ได้ เขาอาจจะดีกว่ารัฐบาลชุดนี้ก็ได้ นะ ถ้าเขารวมเสียงข้างมากได้ เขาอาจไปจับมือ กับ พรรคภูมิใจไทยก็ได้ เพราะตอนนี้ไม่มีสวเลือกแล้วแต่สวก็จะเล่นข้อจะให้ส่งศาลรัฐธรรมนูญว่าสวชุดนี้จะมีสิทธิ์เลือกนายกอีกไหม ก็ไม่รู้จักพอไง ย้อนกลับมาถึงคุณทักษิณชินวัตร ตอนนี้ก็ดับความซ่าของท่านได้แล้วนะครับที่ท่านบอกว่าจะขอกลับมาเลี้ยงหลาน แล้วท่านก็ไม่เคยเลี้ยงหลานเลยแล้วท่านก็มาทำการเมืองแบบเก่าทำการเมืองแบบสมัยพรรคไทยรักไทย พรรคไทยเป็นพรรคที่ดูดสสมากที่สุด ในทุกพรรค และตอนหลังก็เป็น เป็นวิธีการของพรรคอื่นๆที่ทำเหมือนพรรคไทยรักไทย และตอนนี้คุณทักษิณก็จะมาดูด พวกบ้านใหญ่ทั้งหมด เข้าไปอยู่ด้วย ประชาธิปไตยการเมืองแม่งก็จะวนไปองค์กรเก่าๆก็ต้องบ้านใหญ่เท่านั้นที่จะได้เป็นสส บ้านใหญ่เท่านั้นที่จะได้เป็นนายกอบจบ้านใหญ่เท่านั้นที่ได้เป็นนายกเทศบาล ไอ้คนธรรมดาแม่งไม่สิทธิ์ได้เป็น อย่างผมเนี่ยถ้าเป็นนายกอบจผมก็ไม่ได้ด้อยกว่าใคร ในเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดอย่าว่าแต่พิษณุโลกเลย แต่ไม่มีโอกาสได้เป็นไง เพราะมันการเมืองแบบเก่าอ่ะไม่มีเงินซื้อเสียงอ่ะมันจะได้เป็นได้ยังไงวะ เออ ก็จะเชียร์พรรคก้าวไกลเนี่ยแต่พรรคก้าวไกลก็ไม่มีตัว พอไม่มีตัว แล้วก็ไม่มีคนเลือกอีกเช่นกันเพราะ ไม่ได้ซื้อเสียง มันก็มีเฉพาะสสเท่านั้นนะครับ ที่ไม่ต้องซื้อเสียงก็ได้เป็นสส ผมอยากให้อบจเทศบาลเหมือนกัน ไม่ต้องซื้อเสียงก็ได้เป็น ไอ้พรรคก้าวไกลเนี่ยมันก็เป็นการเมืองแบบใหม่อะมันก็ควรจะมีพรรคก้าวไกลสองพรรคก้าวไกลสามพรรคก้าวไกลสี่ หลายๆพรรคโดยไม่มีการซื้อเสียง แล้วก็เน้นกันเรื่องนโยบาย เน้นกันเรื่องเรื่อง ความรู้ความสามารถของแต่ละคน นะ บุคคลธรรมดาจะได้มีสิทธิ์ได้ไปบริหารชาติบริหารแผ่นดินบ้าง นะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่เกิดขึ้น มันไม่มีอะไรถูกไม่มีอะไรผิดหรอกครับ กฎกติกากระบวนการยุติธรรม มันก็ไม่มีอะไรจะคาดเดาได้หรอกครับ จะไปปักปำว่ามีใบสั่ง มันก็ไม่มีหลักฐาน แต่ทุกคนก็รู้อยู่แก่ใจ ว่าตัวเองทำอะไรกัน เพราะฉะนั้นถึงณบัดนี้ พวกเราทุกคนนะครับไม่จำเป็นต้องไปสู่ฮกต้องไปชื่นชมต้องไปยืนกุมกระโปก ให้ไอ้พวกคนใหญ่คนโต ไอ้พวกองค์กรอิสระทั้งหลาย ไอ้พวกสวไอ้พวกสส ไอ้พวกรัฐมนตรี ทั้งหลายเราไม่ต้องไปยืนกุมกระโปก คุยธรรมดาคุยไปเกาตูดไปคุยไปเกาหัวไปก็ได้ เพราะว่า มันก็ไม่ได้มีความรู้ความสามารถไม่ได้มี ความสูงส่งในความคิด มากกว่าพวกเรา นะครับผม นั่นคือสิ่งที่อยากจะบอกวันนี้คลิปนี้ก็บ่นล้วนๆ ก็ต้องดูก่อนต่อไปว่าอะไรจะเกิดขึ้นแต่ผมคิดว่า เวลาเนี่ยครับ จะทำให้การเมืองดีขึ้น จะทำให้ระบอบประชาธิปไตยดีขึ้น เพราะว่าถ้างั้นมันไม่มีอนาคตใหม่มันไม่มีก้าวไกลหรอกครับ มันก็ต้อง ปรับดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น เรื่อยๆแล้ววันหนึ่งเราจะมีประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ ครับผมนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้น ในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ครับ ผมมีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผม มาซื้อหนังสือผมครับคาถา ธรรมะสไตล์กิจ ไม่ใช่คาถาครับ ธรรมะสไตล์กิจ เดี๋ยวจะเปิดตัวเดือนสิงหาคม ตอนนี้สั่งจองกันมาก่อน เพื่อจะเอาเงินรวบรวมไปจ้างโรงพิมพ์ นะครับผมเล่มละสองร้อยเก้าสิบบาท เงินรายได้ก็จะเข้ากองทุนอิสรพล ดูแลผู้ยากไร้แล้วก็หมาจรจัดครับ กองทุนนี้ก็ตั้งมาสิบร่วมสิบปีดูแลคนดูแลหมา เยอะแยะมากมายนะครับผมถ้าดูใน YouTube กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับผมแล้วก็ดูโฆษณาท้ายคลิปด้วย หนึ่งในนั้นมีน้ำหอมครับ น้ำหอมสายมูเตลูยี่ห้อมนตา ราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ ช่วยซื้อกันด้วยครับ ติดต่อผม สาม ช่องทางครับ ทาง Facebook ดรกิจพลเดชวิสัย ไอ ดี ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันโทรมาคุยสัพเพเหระ หรือจะร้องเรียนเมื่อไม่ได้รับความเป็นธรรมเมื่อโดนรังแก ผมยินดีให้คำปรึกษาและพร้อม ที่จะลุยไปกับท่าน ครับ ขอให้ท่านมีความสุข ขอให้พระคุ้มครอง พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี
ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตนั้นล้วนมีค่ามากมาย จะรวยจะจนก็ต้องตาย สุขทุกข์ปัญหามีมากมาย ชีวิตที่มีกันหลากหลาย ชีวิตที่แสนจะสบายกับชีวิตที่กำลังจะอดตายก็ต้องสู้ต่อไปตลอดชีวิต ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อปิดชีวิตกลับกลาย